ครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องพิมพา ชาแนลนะครับ พี่น้องกะพาพี่น้องชม ว่านสบู่เลือดนะครับ ตัวผู้ นะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวผู้ ก็มีสองแบบนะครับ แบบหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นตัวเมียนะครับ ก็เรื่องสรรพคุณนะครับก็มากมายนะครับ เป็นยารักษาโรค หรือว่า มีพระเกจิอาจารย์หลายอาจารย์นะครับนำไป ทำเป็น อยู่ยงคงกระพันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองนะครับก็ปลูกไว้เป็นยารักษาโรคล่ะครับ พี่น้อง หากว่าพี่น้อง เบิ่งแล้วนะครับ ก็ พี่น้องก็จะได้รู้ว่าสบู่เลือดมันมีสองแบบนะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับ พี่น้อง ถ้าการทดสอบว่าอยากรู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับก็ต้องเด็ดใบมันออกนะครับ เด็ดใบเบิ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวแม่นะครับ มันก็จะเป็น ออกมาสีเลือดจางๆนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้นี่จะสีเลือดเข้มนะครับ พี่น้องก็เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเรื่องสรรพคุณนี่ก็มีมากมายหลาย แบบล่ะครับ พี่น้องสำหรับสบู่เลือด ก็ให้พี่น้องติดตามนะครับในคลิปต่อไปล่ะครับ พี่น้อง